สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำกล้วยตากกันนะครับ กล้วยที่สุกงอมแล้วนะครับโอ้โหพอดีมีญาติเขาให้มานะครับเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างเนี้ย สุกงอมมากแล้วนะครับ นี่เห็นไหม นี่เราก็เริ่มทำการแกะกล้วยกันเลยง่ายๆ ไม่ต้องยุ่งยากครับผม แกะกล้วยเพื่อเตรียมนำกล้วยไปตากแดดแค่นั้นเองครับง่ายๆ หรือบางคนจะบอกว่าตัดหัวตัดท้ายแช่น้ำเกลืออะไรก็ว่าไปแต่ผมง่ายสุดก็คือนี่ไง แกะกล้วยแล้วก็ ใส่ภาชนะเตรียมนำไปตากเลยครับผม เนี่ยถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะดำแล้วก็คล้ำเน่าได้นะครับอาจจะทำให้เสียประโยชน์ไปนะครับ ฉะนั้นเราต้องนำกล้วยนี้ไปตากแดดเพื่อให้สามารถเก็บได้นานๆนะครับ ก็แกะไปเรื่อยๆจนเสร็จจนหมดนะครับผม แกะเร็วมากนะครับ นี่เสร็จแล้ว เราก็เรียงใส่ภาชนะแล้วก็นำกล้วยไปตากแดดจะเห็นว่าแดดเปรี้ยงเลยนะครับผม นี่ อีกอันนึงก็วางคู่กันไปเลยเนี่ย เราก็จะตากไว้สักประมาณ1แดดแล้วก็ จะพลิกด้านกลับด้านอีกทีนึงนะครับก็จะประมาณนี้ครับผม นี่สีสัน ผ่านไปเรียบร้อยแล้วสำหรับกล้วยตาก1แดดก็จะหน้าตาก็จะเป็นสีอย่างนี้นะครับจะออกเริ่มเหลืองๆคล้ำๆแล้วครับผม เราก็จะนำกล้วยนี้ มาทับด้วยกล่องพลาสติกครับผมเนี่ยจะมีถุงพลาสติกที่เราตัดไว้เตรียมไว้แล้วก็ นำกล้วยเนี้ย ใส่เข้าไปในถุงพลาสติก แล้วก็ทับด้วยกล่องพลาสติกที่เตรียมไว้นะครับจะเป็นกล่องพลาสติกใสๆกดลงไป มันจะสามารถมองเห็นว่าจะแบนหรือจะหนาประมาณไหนก็อยู่ที่เราตามใจชอบนะครับเนี่ยกดลงไป เนี่ย ปึ๊บเอาออกมาปึ๊บ นี่ก็จะสวยงามประมาณนี้ครับผม สวยงามแล้วก็ทำไปเรื่อยๆครับ ทำไปจนกว่าจะหมด นี่ได้ กดไปเรื่อยๆ โอ้โห เยอะอยู่นะครับผม พอดีไปเยี่ยมญาติมาที่ปทุมธานีนะครับ เขาให้กล้วยมา1เครือแทบไม่ได้กินเลย มาดูอีกทีก็คือคล้ำเตรียมจะเน่าซะแล้ว นี่นะครับเสร็จแล้วกล้วยที่เราทับเมื่อสักครู่ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็จัดเรียงใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ เตรียมนำไปตากแดดอีกรอบหนึ่งได้เลยครับผม เรียงไป ปึ๊บ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผม ไปกันเลย นำกล้วยไปตาก นี่ ใส่แดดผึ่งแดดไว้เลย เนี่ย ตากแดดก็กลายเป็นกล้วยตาก ถ้านำไปใส่เตาอบก็จะกลายเป็นกล้วยเตาอบนะครับ เป็นกล้วยอบ นี่ก็จะประมาณนี้ พอเสร็จก็บางคนก็อาจนำไปนึ่ง แล้วก็เก็บใส่ภาชนะนะครับ นี่ข้างห้องนะครับ มีการฉลองปีใหม่โอ้โหเต้น
รอให้แห้งแล้วก็กลับด้านอีกทีครับ
งัดทั้งงัดกันเลยนะครับ นี่ท่าเต้นลีลาเหลือล้านครับผม
ข้างห้องก็จะมี
เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับ ด้านหลัง
เขาฉลองปีใหม่กันนะครับ
ไหมไทยมาเองนะครับเนี่ย